เสื้อไทยเรือนต้นนะคะ ชุดไทยเรือนต้นที่เป็นเนื้อผ้าเดียวกัน 100% ค่ะนะคะ ผ้าพื้นนะคะ จะเป็นผ้าพื้นสีดำนะคะ ตัวนี้ค่ะนะคะ เราทำเลียนแบบผ้าไหมนะคะรุ่นนี้เนื้อผ้าดีมากๆเลยค่ะนะคะ จะมีเสื้อนะคะ1ตัวกับผ้าถุง1ตัวเป็นงานเนื้อผ้าเดียวกัน 100% นะคะสำหรับใครที่ต้องการใส่ออกงานแบบสวยๆนะคะ งานขาวดำนะคะ แบบเป๊ะๆค่ะรุ่นนี้ค่ะนะคะ ตอบโจทย์ดีมากๆค่ะ เป็นเนื้อผ้าเดียวกันด้วยนะคะ แล้วก็เป็นสีเดียวกันด้วยค่ะนะคะ ไทยเรือนต้นสีดำนะคะ ตัวนี้ค่ะมีตั้งแต่ไซส์นะคะ32ค่ะถึง46ค่ะนะคะ แล้วก็ผ้าถุงตัวนี้มีตั้งแต่เอว26ถึง38นะคะ รหัสเสื้อกับรหัสผ้าถุงขึ้นหน้าจอชัดเจนนะคะ เสื้อพิมพ์รหัสดอเด็กแล้วก็ตามด้วยไซส์ ผ้าถุงพิมพ์รหัสปอปลาดอเด็กแล้วก็ตามด้วยไซส์ค่ะนะคะ และ accessory หรือว่าเครื่องประดับที่เราใส่คู่กับไทยเรือนต้นสวยๆก็คือจะเป็นสร้อยมุกค่ะตัวนี้ค่ะนะคะ พิมพ์รหัสกอไก่50นะคะ เสื้อไทยเรือนต้นตัวนี้แหม่มอัดกาวเรียบร้อยผ้าถุงอัดกาวเรียบร้อยค่ะนะคะลายไทยเรือนต้นสีดำ cutting ของกาลวินเป๊ะๆตัวนี้นะคะ สวยมากๆค่ะนะคะ เป็นเนื้อผ้าเดียวกับผ้าถุง 100% นะ ไม่ต้องไปเสียเวลาตัดให้ยุ่งยากเลยค่ะรุ่นนี้ค่ะนะคะ เสื้อไทยเรือนต้นนะคะ ตัวนี้พร้อมกับผ้าถุงค่ะนะคะ ผ้าถุงป้ายพื้นสีดำของเราปลายจะเป็นปลายสอบอัดกาวเรียบร้อยนะคะ มาเลยค่ะนะคะ ผ้าถุงป้ายพื้นสีดำค่ะอ๋อเดี๋ยวนะคะ ผ้าถุงป้ายพื้นสีดำนะคะสวยๆค่ะตัวนี้ค่ะนะคะ เป็นผ้าถุงป้ายพื้นสีดำอัดกาวเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีตะเข็บข้างด้วยค่ะ ตัวนี้สวยมากๆนะคะ ตัวนี้จะมีเอวตั้งแต่ 26 ค่ะถึง 38 นะคะ รุ่นนี้ค่ะนะคะอ่ะมาเลยค่ะนะคะ สวยจริงอะไรจริงนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ จะเป็นไทยเรือนต้นสีดำค่ะ F ได้เลย